วันนี้เป็นวันที่เรา ถวายโบสถ์ลำพูน เป็นโบสถ์แห่งแรก ในจังหวัดลำพูน ที่เรามาเปิดงานที่นี่เมื่อยี่สิบปีกว่าแล้ว แล้วเราอธิษฐานมาตลอดว่าเราอยากจะมีโบสถ์แห่งนี้ พอดีประจวบเหมาะกับอาจารย์แดนสมิธเขามีใจที่อยากจะช่วยงานในประเทศไทย ท่านก็เลย รับข้อเสนอของสำนักงานมิชชั่นที่จะช่วยที่จะสร้างโบสถ์ลำพูน
ก็วันนี้มีความชื่นชมยินดีอย่างยิ่งที่ โบสถ์ลำพูนได้เกิดขึ้นแล้วณบัดนี้ ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องทุกท่านได้มาสัมผัสมา รับเอาพระพรของพระเจ้าร่วมกันนะครับจากนี้อีกนาน ก็อยากเชิญชวนทุกท่านครับก็ขอพระเจ้าอวยพรที่ทุกท่านได้มาร่วมนมัสการร่วมสรรเสริญพระเจ้ากับโบสถ์ลำพูนของเราโดยผู้ที่มีใจเมตตากรุณาพระเจ้าประทานให้จากต่างแดนมาสร้างให้กับเราแล้วเหลือแต่เราพวกเราคนไทยเราต้องมาสนับสนุนมารับใช้พระเจ้าด้วยกันเพื่อเร่งการเสด็จกลับมาของพระเจ้านะครับ
เพราะว่าจังหวัดลำพูนนี่เป็นจังหวัดที่การประกาศนี่ยากที่สุดในภาคเหนือ เป็นจังหวัดที่มีพี่น้องพุทธศาสนาที่เข้มแข็งที่สุด อาจารย์เราห้าท่านที่ได้ผ่านมายากลำบากในการทำงาน แต่ณวันนี้ต้องขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ได้นำสิ่งต่างเหล่านี้ให้เราประสบความสำเร็จ ก็ขอบคุณอย่างมากมายครับ
ในฐานะที่สำนักงานมิชชั่นเราก็เปิดโอกาสให้กับทุกองค์กรที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งอยู่ภายใต้สำนักงานมิชชั่น และก็อยู่ภายใต้คริสตจักรของเราทั่วโลกก็อยากจะให้มาร่วมงานของประเทศไทยโดยเฉพาะการเปิดประชุม ไม่ใช่เฉพาะภาคเหนือนะเราอยากจะได้หลายๆภาคส่วนที่เข้ามาช่วยในประเทศไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรามีหลายโบสถ์ที่ต้องการจะสร้างแต่ว่าเรายังไม่มีงบประมาณก็ถ้ามีโอกาสท่านก็จะ อยากจะมาร่วมในประเทศไทยก็ขอเชิญพี่น้องอยู่ต่างแดนทุกท่านมาช่วยกันเพื่อ งานของพระเจ้าในประเทศไทยจะได้เจริญขึ้นนะครับ
ถวายหมดกับพระเยซูข้า ถวายหมดสิ้น